เขาต้องการแค่ว่าเขาเขาไม่เป็นศัตรูกับใคร
นั่นแหละ
อืม
ในทางการเมืองเท่านั้นเอง
อืม
อ่า
อืม
นะครับ คือกูไม่เกี่ยว
เออ
กู กูเตรียมตัวจับกระทรวงไว้ก่อน
อ่า
อืม
แต่ว่าคำพูดของภูมิใจไทยมันไม่ได้อยู่ในเซนส์เดียวกับคุณชวลิตสมัยก่อนนะ
อืม
ถ้าเป็นคุณชวลิตสมัยก่อนเนี่ย มันจะมีเซนส์ของการพยายามแก้ปัญหานู่นนี่
อ๋อเป็นโซ่ข้อกลาง
เอ
อีสานเสี่
เนาะ
ออันนี้ไม่ใช่โซ่ข้อกลาง
ย มีมีเขาใช้คำนี้อยู่นี่ใช่ไหม
ทำไมคำนี่จะดูตัวจริงก่อน
เหมือนมี
ภูมิใจไทยก็คือเขาก็พร้อมจะร่วมทุกฝ่าย
อ่า อ่า
อื ม
หมายความเขาจะไม่เป็นเงื่อนไขของความขัดแย้ง
อ่า
ว่างั้นเถอะ แต่เขาจะไปช่วยแก้ความขัดแย้งได้จริงหรือเปล่าเนี่ยผมคิดว่าไม่ใช่อเจนดาของภูมิใจไทย
อืม
ภูมิใจไทยเขาก็รักทุกฝ่าย เพราะว่าทุกฝ่ายก็ไปอยู่พรรคเขา
ใช่ก็ดูเนี่ยอย่างเมื่อวันพุธที่ผ่านมาดูซิคุณพี่หนู
อ่า อืม
บีพุทธิพงศ์
เนี่ยไปขับรถตุ๊กตุ๊กรับคุณบีพุทธิพงศ์ไปอยู่ในพรรค
เห็นไหม เออ
และคิด
อ่า
ใครไม่มีที่ไหนไปเนี่ยมีคะแนนเนี่ย
ดูซิว่า
พี่หนูแกก็แวะรับหมดอ่ะ
พรรคที่ถือว่าฮอตเหลือเกินในช่วงเนี่ยฮะปีที่แล้วจนถึงต้นปีนี้ก็คงหนีไม่พ้นภูมิใจไทยนะฮะ
อ่า
ซึ่งคุณอนุทิน ชาญวีรกูลรองนายกในฐานะหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยบอกว่าภูมิใจไทยไม่ขออยู่เป็นขั้วไหนแต่ว่า
เดี๋ยวนะ
เรานั้นจะอาสาดึงคนไทยออกจากกองไฟ
เขาเรียกว่าขออยู่ทุกขั้ว
เดี๋ยว เดี๋ยวอ่า นั่นแหละ
ไม่มีขั้วคือไปไหนก็ได้
อืม
ไปไหนก็ได้ ไม่
เออ
เออ
ได้หมายความว่าเขาเป็นคนไม่มีขั้วแบบนั้นเพราะเอาเข้าจริง
อืม
อืม
แล้วสำหรับหลายคนการที่มองว่าพรรคภูมิใจไทยไปรวมกับพลเอกประยุทธ์ในรัฐบาลที่แล้วก็คือเลือกขั้วไปแล้วนั่นแหละ
อืม
ถูกไหมฮะ
อืม
เออ
ไม่แต่ว่างูแต่ว่า
แต่ถามว่าจะเอาให้คนไทยเอามือออกจากกองไฟนี้นี่ผมไม่เข้าใจอ่ะ
อืม
ก็คุณอยู่กับพลเอกประยุทธ์มาตลอดสี่ปีเขาก็จับมือเราทุกคนอยู่ในกองไฟมาตลอดสี่ปีอยู่แล้ว
เผาจนจะไม่เหลืออะไรแล้วเนี่ย
หรือรอบนี้จะเปลี่ยนข้างเหรอถึงจะชักเอาออกให้อะไรเงี้ยหรือเปล่า
ไม่ไม่ไม่ผมคิดว่าเขาต้องการแค่ว่าเขาเขาไม่เป็นศัตรูกับใคร
นั่นแหละ
อืม
ในทางการเมืองเท่านั้นเอง
อืม
อ่า
อืม
นะครับ คือกูไม่เกี่ยว
เออ
กู กูเตรียมตัวจับกระทรวงไว้ก่อน
อ่า
อืม
แต่ว่าคำพูดของภูมิใจไทยมันไม่ได้อยู่ในเซนส์เดียวกับคุณชวลิตสมัยก่อนนะ
อืม
ถ้าเป็นคุณชวลิตสมัยก่อนเนี่ย มันจะมีเซนส์ของการพยายามแก้ปัญหานู่นนี่
อ๋อเป็นโซ่ข้อกลาง
อีสาน
เอ
เนาะ
เสี่ย
ออันนี้ไม่ใช่โซ่ข้อกลาง
มีมีเขาใช้คำนี้อยู่นี่ใช่ไหม
ทำไม
เหมือนมี
คำนี่จะดูตัวจริงก่อน ภูมิใจไทยก็คือเขาก็พร้อมจะร่วมทุกฝ่าย
อ่า อ่า
อื ม
หมายความเขาจะไม่เป็นเงื่อนไขของความขัดแย้ง
อ่า
ว่างั้นเถอะ แต่เขาจะไปช่วยแก้ความขัดแย้งได้จริงหรือเปล่าเนี่ยผมคิดว่าไม่ใช่อเจนดาของภูมิใจไทย
อืม
ภูมิใจไทยเขาก็รักทุกฝ่าย เพราะว่าทุกฝ่ายก็ไปอยู่พรรคเขา
ใช่ก็ดูเนี่ยอย่างเมื่อวันพุธที่ผ่านมาดูซิคุณพี่หนู
อ่า อืม
บีพุทธิพงศ์
เนี่ยไปขับรถตุ๊กตุ๊กรับคุณบีพุทธิพงศ์ไปอยู่ในพรรค
เห็นไหม เออ
และคิด
อ่า
ใครไม่มีที่ไหนไปเนี่ยมีคะแนนเนี่ย
ดูซิว่า
พี่หนูแกก็แวะรับหมดอ่ะ
นะ
นะฮะ
แกแวะรับแกแล้วแกบอกด้วยนะว่าแกไม่ได้แกเนี่ยไม่ใช่ไม่ใช่เป็นพรรคดูดนะแต่ว่าพรรคแกเนี่ยมันมีความน่าสนใจเป็นพรรคที่มีแรงดึงดูด
อ่า
อ่า
อื ม
อืมทุกคนเลยสนใจมาอยู่พรรคแกเป็นพรรคที่โมเมนตัมสูงมาก
นะ
อ่าก็เลย
ก็ก็โดยยุทธศาสตร์แบบนี้แล้วก็ understandable นะพี่เก๋
อืม
แล้วก็ต้องยอมรับพื้นฐานทางความเป็นจริงหลาย ๆ เรื่องอ่ะ ใช่ไหมว่า กระสุนก็มีกระแสก็มี
อืม
โอกาสที่จะไปได้ในทั้งสองทางเนี่ยนะฮะ
อืม
เขาเป็นพรรคเดียวที่สามารถ capitalize ในการหาเสียงในสิ่งนี้ได้นะ
อืม
รวมไทยสร้างชาติบอกจะอยู่ทั้งสองฝั่งได้ไหมพลังประชารัฐบอกจะอยู่ทั้งสองฝั่งได้ไหม
ไม่เท่าคุณภูมิใจไทยนี่ฮะ
ใช่ไหมเอาก้าวไกลก้าวไกลบอกจะอยู่ทั้งสองฝั่งได้ไหมเพื่อไทยเองบอกเนี่ยจะรวมจะร่วมมือกับใครก็ได้อย่างเงี้ยกล้าไม่มีใครกล้าพูดได้นะ
อืม
มีแต่พรรคที่จะพูดได้ ใช่ไหม
อืม อืม
เก่าจริงอ่ะ
และคราวนี้เนี่ย ต้องถามว่าต้องคุยอาจารย์พิษต่อว่าพื้นที่กรุงเทพล่ะจะยังไงต่อโหมีทั้งคุณบีก็อยู่จักรพันธ์ก็อยู่ แล้วดึงสสไปไม่ใช่น้อยนะ
ก็คือทีมเก่าพลังประชารัฐอ่ะพูด
อืม
ก็ไง
ง่ายๆอ่ะย้ายไปแล้ว
อืมเพราะฉะนั้นงานนี้เนี่ยรวมไทยสร้างชาติจะปักธงกรุงเทพนี่ยากมาก
นั่นแหละ
ไม่มีทาง
เลยนะ
ผมผมว่าสักที่หนึ่งอาจจะได้สักเขตหนึ่งอาจจะได้
อ๋ออ๋อเดี๋ยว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  อย่าลืม มันมีอยู่สองพื้นที่ที่มีคะแนนน้อยๆเพราะว่าคุณอัศวินเนี่ย
อ่า
ได้ไปเข้าร่วมอย่างน้อยไปร่วมงานไปร่วมงานวันนั้นไปแล้วคุณอัศวินเนี่ย
อัศวินไปร่วมงานนี้เหรอ
อดีต
ไม่ใช่ไปงานรวมไทยสร้างชาติ
งานไหนพี่
ไปงานรวมไทยสร้างชาติมา
อ๋
ก็
แล้ว
อ
อัศวินกรุงเทพไปต่อประยุทธ์ก็จะไปต่อก็ใช้แคมเปญ
เอ่อ
อันนี้อันนี้พี่เก๋กำลังจะถามว่าภูมิใจไทยจะได้หรือรวมไทยสร้างชาติ
เดียวกัน
ไม่รวมไทยสร้างชาติสิ
จะได้ อ่า
ว่าจะปักหลักได้ยังไงเพราะเพราะภูมิใจไทยเนี่ยเขามีคนเก่าของรวมไทยสร้างของพลังประชารัฐอยู่
อ่าของพลังประชารัฐ
เออ
นึกออกไหม
อ่า
เออ
ฮะฉะนั้นประเด็นก็คือแล้วรวมไทยสร้างชาติที่บอกว่ารักบิ๊กตู่เนี่ยถ้าในกรุงเทพไม่มีพรรคไหนเลยที่สนับสนุนบิ๊กตู่อย่างออกนอกหน้าเนี่ย
อืม
อืม
ได้คะแนนได้สักเก้าอี้เนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะพี่
ความชอบธรรมของบิ๊กตู่ในการ
National Election เนี่ยเออ
อ่า
ในการเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ยจะกลับไป
ไม่ได้นะ
แต่แต่แต่อาจารย์พิษต้องบอกว่าคุณอัศวิน
เป็นสองนักคราเลยนะ
สองเก้าอี้สกที่ได้เนี่ยมันไม่สามารถจะตีได้ว่าเป็นของพลเอกประยุทธ์นะ
อ่า
เพราะทีมที่สนับสนุนคุณอัศวินนั้นน่ะที่เขาบอกรักกรุงเทพอะไรนะใช่ไหมเ
อ่า
เออ
ขาบอกเป็นทีมของคุณธรรมนัส
อ้าว
อ้าว
เขาบอกมี connection กับแบบกลุ่มของคุณ
อ้าว เอาทีนี้จบ
เอา
ธรรมนัส
เลยคราวนี้จบเลย
เอางี้อาจารย์เอางี้ดี
ทีนี้มันก็อยู่กับพลังประชารัฐ
คือจะ
กว่าอาจารย์พิษ
ได้เปล่า
ประยุทธ์จะไม่ได้เป็นนายกของคนกรุงเทพแล้วเหรอ
เอางี้ดีกว่าอาจารย์พิษ อาจารย์พิษ
เขาคงไม่อยากเป็นเ
สลิ่มกรุงเทพเลือก
ตาย
ป็นของคนใต้
ใคร สลิ่มกรุงเทพเลือกใคร
เลือกก้าวไกลพี่เชื่อผมไหมรอบนี้แลนสไลด์ผมจะบอกให้แลน
คราวนะ
สลิ่ม
สไลด์ก้าวไกล
สลิ่มกูไม่
สลิมแบ่งไปสองส่วนส่วนหนึ่งเลือกก้าวไกลแน่ๆนะ
ไม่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 สลิ่มสลิ่มเพื่อนเราอ่ะ สลิ่มเพื่อนเราอ่ะ
สลิมเพื่อนเราก็คงจะ
สลิ่มเฟสหนึ่งทั้งหลายนั่นแหละ
ผมว่า
ไปไม่ถูกเหมือนกันนะ
โอ้โหเห็น
ก็ไปบิ๊
ผมคิดว่าเขา
เออแต่ว่าโอเคแต่ว่า
กตู่
คงกลับไปประชาธิปัตย์เชื่อไหมกลับไปประชาธิปัตย์
ไม่ไม่
ผมว่า
ไม่
เพราะเจอพี่เอ
ผมว่าเลือกลุงตู่อยู่
ไม่แต่ว่าแต่ว่า
เจอพี่เอ
เจอพี่เอเหรอ
ใบแต่ว่าใบที่เป็นเอ่อปาร์ตี้ลิสต์เลือกลุงตู่เลือกรวมไทยสร้าง
อืม อืม
ผมว่ามีมี
ชาติ
อืม
possibility สูงมาก
ถูกไหม คือคนกรุงเทพที่เป็นสลิ่มจะใช้รวมไทยสร้างชาติโดยการเลือกเป็น
อืม
อืม
ปาร์ตี้ลิสต์แต่ว่าสสพื้นที่อ่ะ
นะ
มันจะมีคนโดนใจเขาเหรอ
ก็ไม่แน่นะพี่เขาอาจจะเปิดตัวก็ได้นะ
เหรอ
คุณพีรหรือคุณพีรพันธ์จะลงไหมเขตหรือบัญชีรายชื่อคุณขิงจะลงบัญชีรายชื่อจะลงหรือจะลงเขต เพราะว่าเอาเข้าจริงแล้วเนี่ยเขาบอกว่ารวมไทยสร้างชาตินี้บัญชีรายชื่อนี่อาจจะได้ไม่มาก
เออ
แต่อาจจะได้เขตเยอะกว่า
อะไรนะ
เขาบอกรวมไทยสร้างชาติอาจจะได้เขตเยอะกว่าได้บัญชีรายชื่อซะด้วยซ้ำ
อืมผมเชื่อว่าได้บัญชีรายชื่อเยอะกว่าเขต
เหรอ
เพราะว่ามันคือการเชียร์ประยุทธ์ล้วนๆ
อืม
อืม
เขตเนี่ยมันต้องเป็นเขตที่ได้อยู่แล้ว
อ่า
ก็เนี่ย
ผมไม่เชื่อว่าปัจจัย โดยการเอาคนประยุทธ์ไปบวกเนี่ยจะทำให้ได้คะแนนเว้นแต่ภาคใต้
อืม
อืม
ซึ่งก็ไม่น่าจะลงไปได้ลึกมาก
ไม่ได้เยอะเพราะว่า
อ่ะ
เพราะภาคใต้นี่
ในภาคใต้ก็ต้องไปแชร์กับประชาธิปัตย์อีกอยู่ดี
ภาคใต้นี่แบบว่า
แล้วไปไปไปดูคนพลังประชารัฐที่บางคนก็ยังเอ๊ะจะย้ายไม่ย้ายดียังมีอยู่นะ
อ่าอ่า
ใช่ผมคิดว่านี่ยังไม่ใช่ยังไม่ใช่ก๊อกสุดท้ายที่คุณประยุทธ์มี
อ่า
อย่าดูหมิ่นเพราะตอนตั้งพลังประชารัฐเนี่ยคุณเอาคุณชวนอะไรนะชวนชู
อ่า
ชวน
จันทร์ตั้งด้วย
ชุนชูจันทร์
ชูจันทร์
ซ้ำ
เออ
มันไม่มีใครมีโหมาโหมานาทีสุดท้าย
อืมอาจจะมี
อืม
ผมคิดว่าเงื่อนเงื่อนไขใหญ่เนี่ยเป็นไปได้ที่ว่าน้อยอกน้อยใจคุณประวิตรเนี่ยสุดท้ายคุณประวิตรจะถูกบีบ
ซ่อนอยู่ข้างหลังก็ได้
ให้เลิกเล่นการเมือง เพื่อจะเททั้งหมดย้ายไปที่คุณประยุทธ์
อ่า
โอ้โห
ผมคิดว่าคุณประวิตรจะต้องเสียสละตัวเองเท่านั้นเป็นเงื่อนไขเดียว
โอ้เพื่อเสียสละเพื่อน้องป่ะนี่ใช่เหรอ
ใช่เป็นเงื่อนไขเดียวเท่านั้นที่ทำให้คุณประยุทธ์อยู่รอด
แต่ว่าท้ายสุดแล้วเนี่ย
เว้นแต่คุณประวิตรจะหักคุณประยุทธ์แบบ
โอ้โห
หักตายกันไปข้างอ่ะ
นี่
อ่า
จริงๆนะผม
โอ้โห
อืม
คิดว่า ไม่มีใครที่จะทำให้คุณประยุทธ์กลับมาได้ยกเว้นคุณประวิตร
คือผมอะ กลับคิดเรื่องถอยเนี่ยเรื่องยอมให้น้องเนี่ยก็คือตอน อ่าจะตั้งนายกอะเอางี้
อืมอืม
พลังประชารัฐอาจจะได้เยอะกว่ารวมไทยสร้างชาติอาแต่ยอมหักให้น้องไปยอมตรงนั้นแต่จันพิษบอกจะหักกันก่อนหน้านั้นเลยใช่ไหม
แต่ยอมยอมให้ อืม
เพื่อที่จะสลายขั้วให้พลังประชารัฐไหลไปอยู่รวมไทยสร้างชาติได้หมด
ยากยากเพราะว่าเพราะว่าสสบางคนก็ไม่เอาประยุทธ์
แต่ผมเชื่อนะพี่ว่าถ้าคุณไปบีบพลังประชารัฐนะโดยเฉพาะแก๊งอย่างพวกสามมิตรที่อยู่เนี่ยเขาไม่ย้ายรวมไทยสร้างชาติหรอกเขาไปอีกทางอะผมว่า
สามมิตร อืมอืมใช่แต่คราวนี้นิดนึงสั้น
เดี๋ยวนะ อย่าคิดว่าใครๆจะเข้าไปเพื่อไทยได้นะผมคิดว่าตอนนี้
ๆก็อาจจะไม่ใช่เพื่อไทยก็ได้อาจจะไปที่อื่นแต่ว่า
เพราะว่าอะไรวะเพื่อไทยผมว่าตอนนี้น่าจะล้นนะ
อืม มันเต็มแล้วใช่ไหม
น่าจะเต็มนะ
แล้วภูมิใจไทยล่ะปักธงกรุงเทพอาจารย์พิกคิดว่ากี่กี่ที่
นะครับ ผมคิดว่ามีบ้าง
<laughs> ผมว่ามีหนึ่งถึงสอง
แค่หนึ่งสองเหรอคุณจักรพันธ์ก็ลงคุณบีขนาดนั้นมีโหเอาสสที่แบบว่า
ยัง มีอะไรนะคุณประเดิมชัยด้วยป่ะใช่ไหม
มาก่อนตั้งเยอะแยะ
อะไรนะ
ไม่มีประเดิมชัยใช่ไหม
มีมีพาดาไป
ประเดิมชัย
อ่า
มีกรณิตมีโอ้โหพัชริน
ดินแดง
เอาเอา
เดี๋ยวกร
ไปหมด
พี่พวกพวกพลังประชา
กรณีนะ กรณี
ฮะ
รัฐนี่จะ
ไปแล้วเหรอ
ไปหมดแล้ว
อ๋อมีกรณีที่มาแน่นอนอยู่แล้ว
คุณ กรณีที่คลองเตยใช่ไหม
คลองเตยมาแน่นอน
อ่าเดี๋ยวมา
คือกรณีเขาทำเขาทำงานพื้นที่
พา
ตั้งแต่ประชาธิปัตย์นะมั้งนะ
พาดาเนี่ยก็เห็น
เออมันไม่ใช่เรื่องจุดยืนทางการเมืองเดียว
โอ้คุณพาดานี่ลืมไปเลยพี่
ทำไม
ธรรมดานี่ไม่น่านะ
<laughs> คุณพาดาพี่จะได้เหรอฮะ
ไม่แน่ใจ
ไม่แน่ใจพัชริน
ไม่เคยเห็นหน้าเลยฮะ
พัชริน
พัชรินก็ไม่น่าไม่น่าจะ
ซัมสิริพงษ์
ไม่แน่ไม่แน่ใจอันนี้คือขึ้นกับขึ้นกับความสัมพันธ์ระหว่างหนึ่งการทำงานที่ผ่านมากับเครือข่ายทีม
ได้
อืม
งานในพื้นที่ใช่ไหมครับ
อืม
ผมคิดว่า
คุณจักรพันธ์น่ะได้นะ
จักรพันธ์มี
อืม
คุณประเดิมชัยได้ไหมคุณกรณิตได้ไหม
ลุ้น ไม่แน่มันขึ้นอยู่กับว่าคุณรัชดาจะกลับลงไปเล่นหรือเปล่ามันพื้นที่เดียวกันคุณ
อ่า
อ๋อ
จักรพันธ์กับคุณรัชดา
อ๋
อ๋อ
เพราะคุณจักรพันธ์เนี่ยเดิมเป็นเบอร์สองอยู่ใน
อ อ่าอ่า
เออ
พื้นที่
อืมอืม
เออ
ใช่ไหมให้ขึ้นไม่ได้ก็ต้อง
ให้คุณรัชดาคาอยู่ตรง
อยู่อีกพรรคแล้วก็แกก็อยู่กับคุณบี แต่
อืม
อ๋อ
ว่ามันมันไม่ใช่แค่นั้นไงมันคือการ การคือคุณบีเนี่ยอันนี้ขออนุญาตแซวนะครับคุณบีแม้จะไม่รู้จักกันคุณบีอาจจะกลายเป็นแบบว่าเป็นเนวินสองของกทมอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
เออนี่ไงนี่ไงเนี่ยผมคิดว่าเนี่ย
ถึงว่าอ่า เนวินกับคุณบีเป็นเป็นครูใหญ่ของกรุงเทพใช่ไหม
เป็นครูเป็นครูใหญ่ไง ก็นี่ไงคือว่าคุณเนี่ยการที่คุณคุณบีไปเนี่ย
ฉะนั้นคุณจักรพันธ์ในฐานะเลขาเก่าเนี่ยก็ต้องเต็มที่
เดี๋ยวนะเป็นเนวินหรือหรือจะสูญพันธุ์ก็ต้องดู
ใช่ไหม คือจะเป็นเนวินหรือเป็นเป็นอภิสิทธิ์เหรอ
<laughs> เป็นอภิสิทธิ์
ไม่ไม่ไม่คุณคุณบีใช่ไหมเพราะนั้นผมว่า
มีได้ อย่างใดอย่างหนึ่ง
คุณพเดิมชัยก็ต้องเต็มที่เพราะว่าแกไล่มาตั้งแต่เป็นสกมาก่อน
อืม อ่า
ใช่ไหมมาเป็นสสของเพื่อ
อืม อืม
อืม
ไทยใช่ไหมครับ
ก็มีหวังพี่เก๋
อืม
แต่ว่ามันหัวแหลกหัวแตกอย่างเงี้ยคนที่คนที่ยิ้มที่สุดเนี่ย
เขาก็หวังแหละ
คือก้าวไกล
ก้าวไกล
อ่า
ถูกใช่
นะครับเพราะว่าตอนนี้คะแนนทุกที่จะแตกกันใช่ไหมครับเพื่อไทยก็อาจจะมีพรรคสร้างๆเนี่ยมาแบ่งกันไปบ้างใช่ไหมฮะ
อืม
อืม
ประชาธิปัตย์เนี่ยก็ต้องมาแบ่ง กับ พลังประชารัฐเหมือนเดิม
พลังประชารัฐกับรวมไทยสร้างชาติ
รวมไทยสร้างชาติยังไม่รู้นะใครจะคุมกรุงเทพของรวมไทยสร้างชาติ
กรุงเทพยังไม่เห็นเหมือนกันนะอืมอืม
ใช่ไหมครับฉะนั้น ก้าวไกลในกรุงเทพเนี่ยจะแข็งมากแข็งมากคือ
ลอยลำ ใช่
ที่คิดที่เคยได้ที่สองที่สามเนี่ยแอบลุ้นซึ่งมันหมายผมไม่ได้บอกว่าจะได้หรือไม่ได้แต่มันจะทำให้ voter ของก้าวไกลนะฮึกเหิม
นะ
อืม
จนไม่มีการโหวตแบบยุทธศาสตร์ในกรุงเทพเลย
อ่าอืม
อืม
หมายความว่าในกรุงเทพเนี่ย
สู้กันตะสู้กันตายไปข้างอ่ะ
ก้าวไกลนี่เต็มคาราเบลเต็ม
อ่าเต็มคาราเบ
อ่า
คาราเบลคือคือจะไม่โหวตยุทธศาสตร์อะไรทั้งนั้นเพราะมั่นใจว่าทุกพรรคมันตีกันหมดฉะนั้นเสร็จฉันแน่นอน
ลอ่ะ